สวัสดีชาวแก๊ง วันนี้ผมอยู่วัดโทตรี มาช่วย พี่เขา มาช่วยอาจารย์แผนเขาล่องตอน ก็เลยมาช่วย มาเรียนรู้ด้วย เพราะเราไม่เคยมางานล่องต้นด้วย อันนี้เดี๋ยวให้ดูวัดโทตรีนิดนึง ก่อนก็ได้วัดเขาสวยอ่ะ วัดเขาใหญ่ด้วย วัดโทตรีก็จะมีพระท่านแดงนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ ใจเป็นเจ้าอาวาสอันนี้กุฏิพ่อท่านแดง อันนี้ที่เห็นด้านหลังคือพ่อท่านแดง เป็นพระเกจิ ชื่อดังของจังหวัดนคร ใครที่อยากบนบานศาลกล่าวอะไร ก็สามารถมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อน ผมจะทำอะไรได้บ้าง ผมตั้งใจมาถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย เพราะว่า เราไม่เคย อันนี้เขาเรียกว่าล่องตอนนั้น เราไม่รู้ว่าขั้นตอนของการทำ พิธีพระมีอะไรบ้าง อันนี้เราอยู่ในธรรมศาลาศาลาการเปรียญ เอ้ย ก็ต้องถอดหมวกก่อน ลืมไปเลย
จงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรม